เป็น ขนุน พันธุ์เนาะ ไปสวนมาสิเปียวกล้วยสุก กล้วยสุกเครือนึง มันย้อนลงเนาะไฟเราบ่เหลือ กระรอกกระแตกินหมดเลย อืมน้อง ขนุน หวานเด้ หวานหวาน หล่น มันร่วงลงนะเนี่ย ร่วงลงพื้นเลย ยาง ไปสวนมาสิเปียวกล้วยสุก กล้วยสุกเครือนึง มันย้อนลงเนาะไฟเราบ่เหลือ กระรอกกระแตกินหมดเลย ปาดตัวนี้ออก ดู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  มีหนัง นี่ หล่น มันร่วงลงนะเนี่ย ร่วงลงพื้นเลย อืมน้อง ขนุน หวานเด้ หวานหวาน พัน พันสีทอง <laughs> เป็นปีแรกแห่งบัวใหญ่นะพี่น้อง ปีแรกบัวใหญ่ ขนาดอู้อู้ บัวใหญ่เลย พี่น้อง ดูดิ สีสวยมากเลย ขนุน ขนาด ยาง เสร็จแล้ว ปาดที่นี่ แต่ก็ยัง ยังไม่เละ เพราะว่าเป็นเป็น ขนุน พันธุ์เนาะ ปาดตรงนี้ออก ดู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  อืมน้อง ขนุน หวานเด้ หวานหวาน ไปสวนมาสิเปียวกล้วยสุก กล้วยสุกเครื่องนึง มันย้อนลงเนาะไฟเราบ่เหลือ กระรอกกระแตกินหมดเลย แกะขนุนเอาอย่าบัง ไฟข้างหน้าอย่าบังไฟข้างหน้า มันมืด มืดจังเลย ไปสวนมาสิเปียวกล้วยสุก กล้วยสุกเครื่องนึง มันย้อนลงเนาะไฟเราบ่เหลือ กระรอกกระแตกินหมดเลย เลอะเลย แต่สะอ่อนบัวมัน ขนาด เสร็จแล้ว แบบนี้ ขนาด แกะขนุนเอาอย่าบัง ไฟข้างหน้าอย่าบังไฟข้างหน้า มันมืด อืมน้อง ขนุน หวานเด้ หวานหวาน แต่ก็ยัง ยังไม่เละ เพราะว่าเป็นเป็น ขนุน พันธุ์เนาะ มืดจังเลย อืมน้อง ขนุน หวานเด้ หวานหวาน เลยไปเห็นบักมี่ร่นอยู่ ขนุนเนี่ย ปาดเบิ่งเป็นตะกินบ่ว่าซั่นซิมเบิ่งหวานนี่เด้ล่ะ หวานกรอบดีอยู่ แกะขนุนกัน มีสุกพี่น้อง ไปสวน ยาง อู้อู้ บัวใหญ่เลย พี่น้อง แกะขนุนกัน มีสุกพี่น้อง ไปสวน เสร็จแล้ว ปาดที่นี่ ขนาด ไปสวนมาสิเปียวกล้วยสุก กล้วยสุกเครือหนึ่ง มันย้อนลงเนาะไฟเราบ่เหลือ กระรอกกระแตกินหมดเลย แกะขนุนกัน มีสุกพี่น้อง ไปสวน ปาดตรงนี้ออก ดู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  เลอะเลย แต่สะอ่อนบัวมัน ไปสวนมาสิเปียวกล้วยสุก กล้วยสุกเครือหนึ่ง มันย้อนลงเนาะไฟเราบ่เหลือ กระรอกกระแตกินหมดเลย มืดจังเลย เลอะเลย แต่สะอ่อนบัวมัน พัน พันสีทอง <laughs> เป็นปีแรกแห่งบัวใหญ่นะพี่น้อง ปีแรกบัวใหญ่ ยาง อู้อู้ บัวใหญ่เลย พี่น้อง ดูดิ สีสวยมากเลย